ไปอาบน้ำอ้วน ไป ดู ไป
ตั้งแต่เช้า
แต่งตัว พี่หอนอน
ห้ามใส่นาฬิกาใช่ไหม
ไม่ใส่เครื่องประดับจ้า อะไรเป็นยัง
เหนื่อยหน่อย
กุ๊กกุ๊ก
อะไร
อาบแล้วอาบแล้ว
จะลงครีมละ
แต่กว่าจะไปก็ลีลาอยู่ค่ะ เนอะ ชุบ
ง่วง
ยาย ให้ มาเลยค่ะ อะไรดีนะทำอะไรดีนะ เขียนคิ้วแล้วกัน
ไหนน้ำตก
ไปเรื่อย อยู่ในกระเป๋า <laughs> อยู่ในกระเป๋านู่น ไม่ใช่ ป๊า มันก็มีเขียวๆฟ้าหลายหลายอันจังเนาะ
อ๋อจะมีน้ำตก
ก็เขียนอยู่อะแล้วทำไมไม่ มึงคิ้วกูเป็นปิงเลยอะ
อืม
<laughs> คิ้วกูเป็นปิงเลยอะ มันหนาเป็นไร
ชิวะเหรอ
เออ
จะน้ำดิ
อืม
น้ำดิ โอเค มึงแล้วมึงกูทำอะไรกับคิ้วไม่เห็นคิ้วกูแปลกๆไหม
กูทำไม ทำไม มันเป็นแหว่งอะ <laughs> กันคิ้วค่ะ
ไม่ได้กัน
ทำไมอะ
กูโกนหนวดใช่ไหม
แล้วมันทำไม
ไปโกนหน้าผากด้วย แล้วสัตว์มองไม่เห็นเสร็จไปโกนนี่
นี่มันใกล้ๆนี่ นี่แหว่ง <laughs> แหว่งแหว่ง
โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเขินเลยสัตว์
ชีวิตหน่อชีวิต อ่ะเอออ่ะ
ห้าสิเป็นยาก็เป็น
เรายังจะไม่ทาลิปเพราะว่า เนี่ยกูยัง ทาใส่
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยว ฮัลโหลซองเนาะ ใช่ไหมคะคำว่าซองคือ
มอยเจอร์เจลนะ
เลิศเลิศเลิศ ผู้ชายคนนี้เลิศจริง
มาดูดิ
ยังไม่ได้ขีดฝั่งนี้ขีดฝั่งนี้
อ่า โอเคแล้ว
เออเลิศ มึงว่ามันเท่ากันไหม
เนี่ย ข้างนี้ยาวกว่า
เอา สวยละกู ลบห่างก่อน ได้ยัง
อืม
ได้ยัง ได้ยังเอาเร็วๆ
มันไม่ค่อยคมอ่ะไอ้คมหน่อย
กูเหนื่อย จากเท ทำอะไรต่อวะ ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน มันเจาะได้ไหมอะ
ก็ได้
เจาะอะไรใช้อะไรเจาะ ทำไมจะเอาตุ้งติ้งเหรอ
อืม
อุ้ย
เอ๊ะของเพื่อนสอสอ โอ้โห โอ้โหมันยากขนาดนั้น
ยังไงวะ
ทุกอย่างมันยากไปหมดเลยเออ หน่อยอ่ะ โอ้โหชุดหล่ออ่ะ
ฉ่ำมากครับ
เออตบแสบมาช่วย
ช่วย
อุ้ยเหมือนสอสอเลย
ดีดีทำดีทำดีทำดี คิดดีทำดี เหมือนประวิตรปะ
เป็นคนบ้านกูเลยด้วยเลยดิ
หมอ
ไปกันจ้า
มึงเกี่ยวคนอ้วน
เออเออเออ
กำลังจะไป
ชาม
ไป ไปเถอะเราอะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ ไปหากินเลย
ไม่ดูแล้วแหละ ไปค่ะ
ครับ
รับปริญญาค่ะทุกคน ยาค่ะทุกคน
ไปกันครับทุกคน
ไปกันนะคะ Let's go มีข้าว
เกือบพอกันเลย
นะคะ
สวย
ช่ำมาก
สวยเลย มีนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับ
ชีวิตของเราบัณฑิตทั้งหลาย Let's go ค่ะ ไปจ้าใจจ้าคุยมันสวยไหมลูก มันสวยไหมมันสวยไหม แม่ไม่แค่นั้นด้วย
แม่ไม่เคยเห็น
แค่เดือนพ่อ หนูมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยเอาเดินออกมาแล้วเดินหน้า ด้วย
ไหมลูก นั่งวินฉ่ำเลยบัณฑิต
แล้วคือแบบผมไม่อยู่แล้วว่า
ไม่เป็นไรเอานี่มาอยู่
แดงต้องถวายความเคารพ
ชุดคุยมันสวยไหมลูกนี่
เฮ้ย หน้า drop มาก
หน้า drop แล้วค่ะ
หน้า drop มาก
มันสวยไหมล่ะลูกชุดคุยน่ะ เฮ้ย
ปวดติ
ปวดติ ใจด้วยค่ะแม่ มันไม่ ไหวแล้วปวดตา อยากไป ห้องน้ำ
หน้า drop
แต่ละคน
กูมีช่องมีอะไรล่ะลุง
อาจารย์ระดับสาธิตมา
มาผมถ่ายด้วย
ไม่ใช่ที่มึงไม่ได้เพราะมึงเปลี่ยนคำหน้าไม่นำหน้าไม่ทัน จากนายเป็นนางสาวอ่ะ
ไม่ได้มา
โอ้เพื่อนมีฝา
เอาแล้วกูจะเอากระเป๋าไว้ไหนล่ะ
นิยมหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี ได้ไอโอมันเอาของกูไป ไม่อยากช่วยมันทำงาน
เดี๋ยว แต่ใครถ่ายให้มึงกับข้าวเช้ามึงดีมากเลยอ่ะ ทำงานที่ไหน กูว่าที่เราไม่ไปแล้ว
หยือ
หยือ
มา
ดีที่น่ารักทุกคน
โยมมาก นี่คือสภาพ
ได้หมด
แต่ก็มีราเมงนะมึง
มึงมั่นใจว่าข้างทางจะไม่ติดหรอฝนตก
ก็ใช่ไงข้างทางก็คือ
กินอะไร
มึงกูเอาเบอร์เกอร์ไก่
เอา อะไร
มันได้นะคะ
พี่เหมือนไส้เสียงมันไหมคะ
เปิดเพลง
พี่เต้นจีหอยกับผมปะ เต้นจีหอยกับผมปะ เต้นจีหอยกับผมไหม
พี่ด่ามันเลยค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ น้อยอ่ะ
เดี๋ยว